ต้องบอกกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยนะผมน้ำเกมเมืองแล้ววันนี้ก็จะมาอัดคลิป เอาชีวิตรอดเหมือนเดิมปาซองนะครับ อยู่กับคนเดิมครับ เดี๋ยวเขาให้เขาเปิดรายการก่อนครับ จัดมา
เดี๋ยวเข้า
ครับเป็นหน้าเดิม ยังไม่เข้ามาเซิร์ฟผม เฮ้ยตอนเช้าแล้วแบบนี้
จะนำอย่างนี้
โอเค พูดดังๆหน่อย
สนามเกมเมอร์อยู่นิ่งๆ
ครับ ไม่ต้องอยู่นิ่งก็ได้
นะครับ
เปิดรายการ
ก็
เซิร์ฟ
ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม
เปิดรายการแล้ว
GN Happy คนเดิมเพิ่มเติมคือ เล่นครับผมเล่นเกมอะไรเกมซ้ำตามสัญญา part 2อีกแล้ว
เอาชีวิตรอดของผม
ครับผมครับผมครับผม
คลิปยังลงไม่เสร็จเลย80แล้ว
อ๋อผมลง ROV ไปแล้วนะครับผม
ผมไม่ได้ลงนะครับ
ก็นี่คือต้นไม้ที่ซากศพต้นไม้ที่เราปลูกกันไว้นะครับ ก็ขอไปปรับให้เป็นปกติก่อนนะครับ
ไป ตัดไม้ก่อนครับ
นี่เลยครับผม มันก็ยังค้างเลยครับผม
เดี๋ยว
ผมเก็บกดแล้วครับผม
นะครับ
มีเดียมแล้วก็อันแรกเลยครับผม
ท่านผู้ชม
อันที่สองนี่ไหมครับ
คุณอิงครับ
อันที่สองดูนะครับผม นี่อันที่สองดีกว่าครับผม
เฮ้ย
อันที่สองยากครับ
ปรับวันเดิมดีกว่าเชื่อผม
ผมจะตายแล้วครับผม เพราะว่าเนื่องจาก คุณมีอาหารผมไม่เหลืออาหารสักอันหนึ่งแล้ว โนโม่ใช่ไหมครับปรับเป็นมีซอมบี้นิดน้อยนิดใช่ไหม
นะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะ
โอเคครับผม
ตัดไม้ดิครับตอนเนี้ย
โอเคครับผม
โลอะไร
ตอนนี้ไม่ทำอะไรเนื่องจาก
ตัดไม้แล้วตอนคืนเดี๋ยวจะไม่มีไม้อยู่นะ เก่ง
อะไรเนื่องจากผมไม่มีขวาน
ตัดแบบมือเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะ
อายุเก่าฮะ
เดี๋ยวก่อนนะ
เก่งอ่อมปลาไปอ่ะ
ขอวางให้จบไปเลยครับผม
ผมขอไม่ลงใส่อินโทรดีกว่าครับมัน
ใส่ intro แล้วผมทำ intro ผมไอ้นั่นทำ intro ไปแล้ว ถ้าผมบอกว่าถ้า15 sub 20 sub ครับ
20
คลิปนี้ก็ลงเป็น20 sub ครับ20 sub เมื่อไหร่ผมก็จะ ทำตามสัญญาคือ ผมจะ
เจ๋งอะไรฮะ
แจก ของครับผม
คือ
ของบางอย่างครับผมจะไม่บอกชื่อเดี๋ยวลุ้นเกินนะ
ตอนผมเดี๋ยว
ผมไม่ลุ้นเลยผม
100 ซับนะคะก็ใกล้แล้วอีกไม่กี่ซับ
อีกหนึ่งซับ
โอ๊ยไม่ใช่ใกล้เนี่ยโคตรอีกนานกว่าจะ100 หน้า
ผม
ถ้า100 sub ผมจะแจกรู้ว่าแจกนะฮะ บัตรทรูวันนี้100 บาท5 คนฮะรวมเป็น500 บาทครับ
ผม6 รางวัลนะผม
ผมจะซูมนะครับ
เฮ้ย สักประมาณ2 รางวัลนะครับแต่ผมตายครับ นะ แต่ผมก็จะตายในเกมนะครับผม
ผมจะลุกอุ้ยจะมืดแล้วอะไรวะเข้าบ้านดีกว่าครับ
เนื่องจาก เดี๋ยวครับ ผม หิวข้าวแล้วผมจะตายแล้วนะครับ
เดี๋ยวผมฆ่าแกะให้
โอเคครับผมขอเข้าไปในบ้านกันนะ
ครับ
โอ้ประตูก็เปิดยากเหลือเกิน
ผมได้เนื้อแกะมาอันนึง
อัดคลิป มันแจ้งเตือนกันมาเมื่อกี้สักครู่นะครับ แล้วก็หารือห้ามอัดกงอัดเกินอะไรก็ช่างมัน
มาแล้วผมมีเนื้อแกะอันนึงเอาไปเผาเลยเอ๊ะมันเกิดบักอะไรขึ้น
เฮ้ยเดี๋ยว มันเกิดบั๊กให้ขวานผมมารัวเลยครับผม มันเกิดบั๊กให้ขวานผมโคตรเยอะเลยครับพี่
ผมไม่ใช่พี่คุณนะ ถ้าหิวมาไหร่เอาของ
โอ้โห
ถ้าหิวเมื่อไหร่เอาในเตาเผาได้เลยนะฮะ
ครับเดี๋ยว
เฮ้ยเนื้อซอมบี้ก็กินได้นี่หว่า
มันอะไร มันบั๊กนี่นะโอ้ย ไม่เคยบอก ก็จะ
เราทำบ้านบนเหมือนเดิมฮะ
ช่างมันเถอะครับ
ติดพิษ
ผมก็ปิดครับ ก็
เพราะเราจะตั้งไว้กลางกลางนะฮะ
คลิปนี้ ไม่ทำอะไรมากครับ
พรุ่งนี้เราอ่านไม่ได้ลงคลิปหรือไม่ได้ลงเลยฮะ
จะเป็นอะไรที่
น่าเบื่อมาก
น่าเบื่อมากเนื่องจาก
เราไม่ได้ลงคลิปเลยโอ้ตก
แต่พรุ่งนี้ผมว่า น่าจะได้ลงอยู่นิดนึงครับผม
น่าจะ
คุณทำไมคุณปิด คลิปอ่ะ
ผมกินเนื้อ ซอมบี้ซอมบี้
คุณลำบากกระทั่งต้องกินเนื้อซอมบี้เลยเหรอครับ
ใช่
น่าสงสารนะครับผมน้องชาย นี่ก็เล่นกับคนเดิมคนต้นน้ำเกมเมอร์ทีวีนะ นี่ต้นน้ำไปกด subscribe เขาด้วยเขามีนั่น channel
ก็มีตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอครับ
มันจะตกไหมผมว่านั่นไงตกครับผม
ตกแน่นอน โอ้ดูหลอดอาหารผมดิผมไม่มีอาหารเลย
โอ้หลอกนะผมไปสองอ่ะ โอ้โหต้นน้ำ
อะไรเยอะ
ผมขอไปเข้าสู้มันหน่อยนะครับผม
อย่าเชื่อผม
ทำไมครับ
คุณจะไม่รอด
เปิดประตูค้างไว้นะ โอ้โหมันจะเข้าแล้วครับผม
ตัวอะไรอะ
มันจะเข้าแล้วซอมบี้เดี๋ยวครับผมได้แล้ว
ได้
โอ้ชบ นั่น
เฮ้ยระวัง creeper
โอ้ย
คุณทำอะไรครับ คิปเปอร์
มีการปิดประตูใส่คุณด้วยเมื่อกี้
เซอร์ไพรส์อุ้ยเซอร์ไพรส์มันเดอร์ฟักเกอร์เซอร์
คุณไปหาเนื้อให้ผมได้ไหม
skeleton
ผมไม่มีเนื้อแล้ว
ช่วยด้วยโอ้โหโอ้
Goodbye I am the goodbye
โอ้เกือบ
ไปช่วยแล้วนะครับผมช่วยแล้ว
ช่วยไปไกลๆได้ป่ะ
นี่ครับผมก็บ้านเป็นสไตล์
อ๋อปาปายา
เก่าแก่โบรา
โอ้
ณโบราณโบราณ อย่าด่าว่าพวกเราหัวทึบหรือโบราณครับ
หิว หิวมาก จะตายอยู่แล้วเนี่ย
บอกว่ามีขวานแต่ผมไม่ใช้ ขอทุบแป๊บนึง โอเคไว้ตรงนี้ จะขึ้นไปนี่คือดูลาดราว ไปดูว่าซอมบี้มันอยู่ด้านล่างไหมครับ คุณโอ้คุณอย่ามาตีผมดิ
โทษครับโทษโทษ
ตีกลับ
เฮ้ยผมจะตายแล้ว
แล้ว ผมหลอดอาหารลดไป2 ครึ่งแล้ว
ผมลดไป3แล้วดูดิ
คุณไม่กินเนื้อคุณโง่ปะเนี่ย
ไม่มี
เอา ครับทุกคน
เดี๋ยวผมต้องทำจริงๆใช่ไหมรู้ไหมผม
ตอนนี้เลือดผมลดมากเลยนะเนี่ย ผมต้องกินในนั่นให้ครบอ่ะ ยังไงดีให้เช้าไว้วันได้ไหม
นอกจากมันต้องทำเซตนะครับ
ทำเสร็จ วันหนึ่งก็ยังดี
เราจะไม่โกง
เพราะในชีวิตเราโกงได้ชุย ก็ตรงนี้เป็น บันไดคุณยาวเหลือเกิน โอเคครับไม่พอ
เอาไว้กั้นครับเผื่อตก
ของพี่มันบันทึกไม่ได้แล้ว
หลบหน่อย
แจกเพิ่ม
หลบหน่อย
อ้าว นี่ครับ
เขาไม่หลบนะ โอ้ย
คนนึงครับ
สงสัยผมต้องไปทำนาข้างบ้านแล้ว โอ้ไม่มีหิน กินอันเดียวก็ ดีอยู่ จะตายอยู่แล้วเนี่ย
พี่ไม่สามารถคิดได้แล้วคลิปมันเยอะเกินแล้ว
ฮะ
อันนี้ครับ พี่อาจจะไม่ได้แล้วคลิปมันเกิน
ต้องลบคลิปเก่านะ
อ๋อลบได้สนามสรุปหัวชาร์จ ไอ หัวชาร์จยูหายไปไหน เย็นยัง
หายร้อนแล้ว
แล้วก็
นะครับ
จากการลุยชาร์จนะครับผม อะไรครับ
นะครับ
ทุกคน ตกลงไม่กลัว ส่วนมากจะเป็น
นะครับ
วิดีโอ
ท่านผู้ชมผมก็เฮ้ย ครึ่งหลอดสุดท้ายครึ่งหลอดสุดท้ายเข้าบ้านก่อนแล้วไม่อยู่ ผมเขาปิดโหมดซอมบี้ก่อนนะครับผม ปิดซอมบี้ผมจะตายอยู่แล้วครับ รีบรู้สึกทัน เฮ้ยเพิ่มว่ะเพิ่ม
คุณว่าอะไรกิน โดนเพราะผมมานั่นไปแล้ว มีโดนอยู่ที่ไหนแล้ว โอเคครับ
นะครับ แล้วคลิปวิดีโออะไรนี้กัน
เดี๋ยวผม
คุณพี่อิงไม่ต้องอัดหรอ
เดี๋ยวอัดใหม่ ต้องอัดใหม่
เฮ้ยพี่อิงใช้ใส่น้ำตอนที่มาห้อง อย่าเล่น ใช้ห้องน้ำมันเสื่อม
โอเค
จากพี่อิงชาติปกตินะครับ
ไม่ใช่ผี
แต่หัวนาน
ไม่ใช่เกินก็ได้ ได้ใช้เลยครับ
ได้ทิ้งเขา
ได้ให้ครับผม ผมมีแบงค์เลือก
นะครับ
เพื่อระเบิดนะ
ผมปิดโหมดซอมบี้หมดแล้ว
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ เมื่อกี้ วิดีโอผมลบไปหนึ่งนะเนื่องจาก
นะครับ
ผมลงแล้วไม่ต้องส่งนะ ไม่ต้องกลัวแล้ว เดี๋ยวคุณปิดมอดซอมบี้ยัง
เปิด ตกวะ
นั่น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  นั่นโดน
เฮ้ยบ้าน
บ้านแรงเลยอะ
เฮ้ย
ลงไปเก็บให้
โอ้โห
ลงไปเก็บให้โอ้โหมันตีกัน บ้านแรงนะครับผม
บ้านนี้แหว่งไปเลยฮะ แล้วเราไม่มีไม้
โอ้มันฆ่าซอมบี้ตัวอ้วนเดียวเลย
แล้วเราไม่มีไม้ไงประเด็น
ผมมีครับผมมีสอง
สองเอง
ก็ไม้มันหายไปสองป่ะ คุณโดนอะไร
คุณตีผมทำไม
เอาขอโทษผมไม่เห็น อ๋อ
เอ็กผมหายหมดเลยเห็นไหม
นั่นครับผมเราไม่มีทรายคุณต้องมาขุดทรายเพิ่ม
คุณ pickaxe ผมหาย
คุณต้องมาขุดทรายเพิ่มแล้ว ทรายในบ้านหมดแล้ว
คุณ pickaxe ผมหายไงประเด็น
อ๋ออยู่กับผม เอาครับผม คุณพี่ว่า พี่เพียงของคุณ ดาบผมหายแล้ว ของหายดาบผมหาย
แล้วคุณตายตรงไหน
จะ โอเค โอเคไหมมันมีดาบ
ดาบมาเลยอ่ะ
ไม้
ไม่รู้อะ ของผมในตัวผมก็ไม่มี เราปิดข้างนอกเสร็จแล้วเหลือแต่ข้างใน
ตอนนี้คุณเป็นเลิกอยู่ เอาเลย คุณปิดแล้วเรียบร้อยใช่ไหม
อืม
เหลือบล็อกไม้บล็อกเดียวเหลือบล็อกไม้2บล็อกใช่ไหมคุณ3บล็อกใช่ไหม
น่าจะใช่
3บล็อกคุณก็
เฮ้ยครบแล้วครับครบแล้ว
เอาไม่บล็อกด้านนอกนี่บล็อกซ้าย2บล็อก นี่
ได้
ไปโดจากน้ำบนมาหมดแล้ว
อย่าดู
เนี่ยผมโดจาก
นี่แล้วตรงเนี้ยไม้ก็มี
นี่ก็ผมแล้ว
อันนั้นเก็บกัน ซอมบี้ มันถือดาบ
เช้าอยู่ไม่ใช่เหรอ
เด็กเอ็นชาร์จ ไอ้ สุดโอ้โห มาจากไหนวะ ดาบเด็กมีไหม
ไม่มีอ่ะมันไม่ให้
อ่ะเดี๋ยวคุณเฝ้าบ้านนะครับเดี๋ยวผมมา
ผมไม่ได้แบบเป็นใช่ไหม
คุณขุดแบบในบ้านอะไรให้เรียบร้อยแบบตัดไม้เดี๋ยวผมจะไม่อยู่วันหนึ่ง
ทำไม
เดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกนะครับคุณเฝ้าบ้านให้ด้วย โอเค ติดกระเป๋าก่อน เอ๊ะไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวค่อยทีพีหาคุณเอง คุณอัปเกรดบ้านให้โหดเลยนะ แบบมันเป็นป้อมปราการเลยโอเคเปล่า โอเค
น่าจะนะ
อ้าวทำไมต้องน่าจะด้วย
ก็ผมไม่แน่ใจอ่ะ
คุณค่อยตัดไม้หาเนื้อแบบคราฟของก็ได้ ผม
ตอนนี้ผมก็จะเอาดินมาพังบ้านแล้วเนี่ย ผมก็จะเอาดินมา ปิดบ้านนิดนึงละ
ไม่เป็นไร
ต้องพึ่งดินละ ในการปิดบ้าน
ตอนนี้ผมผจญภัยอยู่ ถ่ายได้14 นาทีนะคุณล่ะ
3 นาทีครับ อย่าย้ำสิ มันนั่นมันช้ำใจแล้วนะ งานเกมเมอร์ทีวีอย่าย้ำผม มันช้ำใจผม
เพราะเมื่อกี้เขา ถือ พื้นที่ไม่เพียงพอนะ เราตอนนี้เราก็ได้อยู่
ก็ เงียบไปไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้จะพูดอะไร
ใช่ครับ ก็ผมเล่นเหมือนไม่มี ตัวอัดคลิปครับ เพราะว่า อัดคลิป วิดีโอ ไป 3วิดีโอแล้วนะครับ
ครับอุ้ยผมเจอทะเล
แล้วก็ ไม่ได้มีอะไรมากนะ
ทราย เอ๊ะไม่ใช่ทะเลทราย
ก็
เดี๋ยวผมค่อยทีพีผม
วันนี้มันเป็น
ไปหาเขานะ
วันนี้ก็ใกล้มืดแล้ว ผมก็ต้องรีบๆกลับบ้าน ไม้ช่างมัน
เดี๋ยวพอตอนคืนเดี๋ยวผมจะ
ต้องรีบเอาดินกลับบ้านให้ได้ก่อน คุณเอาดินต่อเข้าบ้านเองนะ
อุ้ยผมเจอลาวาว่ะ
คุณเอาดินต่อเข้าบ้านเองได้ปะ
ได้
ได้นะ
ประตูอย่าปิดนะ
เปิดประตูทิ้งไว้ ผมปิดไว้หมดแล้วช่าง
ไม่อย่าเอาหินอะไรมาปิดไว้
ผมเสียว
เดี๋ยว ตอนนี้เราก็ได้ทำการ
ที่ผมกลัว
นะครับ เราก็ไปต่อขุดหินเล็กน้อย
ก็
ของปานกลาง
หิน5 อัน
ไปต่อแล้ว
แล้วบ้านนิดนึง
ไอ้ไก่ ไก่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 ตาย
โอเคครับ ก็
ฟันเต็มหน้าเลยเมื่อกี้
วันนี้เราก็
เดินไปเรื่อยๆ
เจอวัวก็ฆ่าวัวไปครับ
เผื่อเจอ
ฆ่าวัวเก็บอาหารครับ
ของดีๆนะครับ
มานี่วัวมานี่มานี่มานี่ ผมก็ต้องมาฆ่าวัวนิดนึงผม
เดินตอนนี้ยังไม่เจออะไรเลย
ก็คือเดิมตอนนี้คือ
เหล็กหิน
ได้เนื้อมาแค่2 เนื้อ
หินเนี่ยเจอ ถ่านเนี่ยไม่เจอ เจอเหล็กแล้วพูดถึงเหล็กเจอเลยโอ้เจอถ่านด้วย
ต้องคราฟไม้ไป 3 ถึง 4 อัน
คนมือน่ะ
ไม้ลาย ไม่รู้ว่าช่วงนี้
ตัวไม่ในตัวไม่มีไม้ฮะ
ตกจะหมดแล้ว
ขุดไม้สักหน่อย
พอไหมครับพอไปดูไอเทมครับ
นะครับ
22
ขุดไม้สักหน่อย นิดหน่อย
ก็นี่คือบ้านหลังแรกของ คุณต้นน้ำครับ
ครับ
คลิปวิดีโอคุณอัพเสร็จแล้วนะ
ดีใจ
ก็ผมทำวิดีโอไปวันนี้2วิดีโอ
เราจะ มันเป็นถ้ำเรือ
ทำตามสัญญา
ไม่มีอะไร
เดี๋ยวผม
จะลง
เล่นเกมนะครับก่อน ช่วงนี้จะลงเกี่ยวกับ Minecraft บางทีก็เล่นกับน้อง บางทีเล่นกับเพื่อนนะ
ครับ
ก็ ไม่ง่ายครับผมก็หา ง่าย
นะครับก็เล่นไปเรื่อยๆ
ง่ายดีที่สุดแล้ว เอาบ้านง่ายที่สุด
ขุดฐานให้เยอะๆครับ เพราะ เดี๋ยวเราจะ ไม้ทำเป็นท่อนให้หมดเลย ไม่เป็นไรครับเราก็ได้ทอดประมาณ28อันแล้วเราจะเดินเอากันไปเรื่อยๆนะครับ
ถึงแล้ว
ระ หว่างทางก็เดินสำรวจ ไปเรื่อยๆพอใกล้จะมืดผมก็จะตีพีไปหาคนแล้วผมจะดูว่าบ้านพัฒนาอะไรมั่ง ผมจะไปคืนนึงอะ
ผมจะสัก5 อันก่อนนะ แล้วก็
เอ๊ะเหมือนเรามาที่เดิมเลยว่ะ น่าจะไม่ใช่
เดี๋ยวจะกลับไปดูบ้าน กลับไปดูว่าผมจะสามารถ
นะเวลานี้เราก็เดินมาไกลแล้วนะครับ
เนี่ย ต้องทำ ก็
เฮ้ยเจอซอมบี้ใส่ชุดโคตรถึก
เนี่ย
มาดิมาดิ
ผมจะต้องเจาะไม่ต้อง
ป๊าบ
วิ่งจากระยะไกลมาเพื่อกระโดด
ป๊าบ ป๊าบนะครับ
เนี่ยก็ได้
ให้มันขึ้น
คุณวิ่งกระโดดนะ คุณต้องวิ่งกระโดดนะครับ คุณถึงจะได้ คุณจะได้ชุดไหมลุ้นลุ้นลุ้นคุณจะได้ชุดไหม
ได้หมวก
ได้หมวกอย่างเดียวครับผม
ก็ยัง เอ๊ะหมวกจะพังอะช่างมันก็ใส่ไปเลย
โอเคได้ต้นหมวกนะครับ
เจอหมู
ผม โอ้ no man บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง
เจอหมู เจอหมูก็ฆ่าหมูเจอวัวก็ฆ่าวัวเจอแกะก็ฆ่าแกะครับ
เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม
เฮ้ยแตงโม
ที่ผมยืนดินนะ ผมยืนดินติดอ่ะ
ณเวลานี้ ผมก็ไม่รู้เดินมาตรงไหน
คุณไม่ได้เดินไปไกลเลยนะผมยังเห็นไฟสีชื่อคุณอยู่
จริงเหรอ
ใกล้ผมมากเลย
เฮ้ยผมเดินกลับมาที่เดิมอะ
ถ้าคุณเดินกลับมาที่เดิมคุณจะไม่รู้หรอ
ได้ไงวะ งงกับปลามากเอ้ยช่างมันกลับมาบ้านก็เลยกัน โคตรแบบ
ก็ไปครับผมที่
โคตร โคตรโคตรงงเลยกลับมาที่เดิมได้ไงวะ
มัน
ดูดิ
เป็นการแอนิเมชัน
แอนิเมชันคืออะไรอะ
คุณ บ้านเดี๋ยวผมจะพัฒนาบ้านให้เป็นบ้านไม้นั่นแล้วนะ
เดี๋ยวเราขอจบคลิปก่อนนะครับ
ก็แค่นี้นะ
เดี๋ยวสำหรับวันนี้บ๊ายบายเดี๋ยวผมไปก่อนนะ